เนื้อ
เอาเอาเลยเออ เอาเอา ดูไอรินมอง
ไม่ค่ะ
เฮ้ยมันจะแตก ทำอะไรอีก <laughs> จะทำอะไรอีก
ครบ
ทุบทำไม
มันครบปีแล้ว
ไหนครบปีตรงไหน อ๋อที่เขียนไว้นี่นะ
นี่ตั้งแต่วันที่สอง
วันที่สองกุมภาปีหกเจ็ดอ๋อปีที่แล้วอ๋อวันนี้ก็ครบปีหนึ่งนี่
หกเจ็ด วันนี้อะไรวันนี้วันที่ยี่สิบสองแล้ว
มัน โอ้ วันนี้วัน อ๋อหมายถึงเดือนนี้ครบปีหนึ่งพูดผิดพูดผิด แต่ทุบจริงๆอ่ะ
ปีกว่าจริง
เฮ้ยมันได้เยอะไหมอ่ะ
หนักอยู่
อืม
เอามา
เสียดายวะ
เอามา
<laughs> เอาพึ่งได้ไหม โอ้ยจะทุบจริงๆว่ะ
หนึ่ง
ตัว
ไม่กล้า
ดูดิ
กลัวมันหล่นใส่ตีนอ่ะ
มันทุบจริงๆว่ะ
เนื้อ
เอาเอาเลยเออ เอา เอา ดูไอรินมอง
ไม่ค่ะ
เฮ้ยมันจะแตกจะแตกจะแตก เฮ้ย เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้ เยอะอยู่นะ อันนี้จำเป็นด้วยนะครับผมอันนี้ที่ทุบคือหนึ่งมีเหตุจำเป็นเพราะว่าจะเอาไปใช้จ่ายเรื่องภาษีสรรพากร
อะไรคะ
เพราะว่าเป็นหน้าที่ของประชาชนอยู่แล้วผมก็ทำเกี่ยวกับพวกออนไลน์เป็นอินฟลูเอนเซอร์ทำคลิปรายได้จากโลกออนไลน์นะผมก็แบ่งเก็บไว้มีห้าบาทก็หยอดห้าบาทสิบบาทก็หยอดสิบบาทวันไหนมีแบงก์ก็หยอดแบงก์อันนี้คือหยอดโดยรวมประมาณปีนึงเนาะใช่ไหมตัว <laughs> เสียดายไหมล่ะใช่ไหมหยอดมาประมาณปีกว่าแล้วเนาะ
ปีกับอีกกี่วันนี่แหละ
ตั้งแต่ ตั้งแต่วันที่สองปีที่แล้วอ่ะวันที่สองกุมภาปีหกเจ็ด อันนี้ก็วันที่ยี่สิบกว่ากุมภาแล้วก็ครบปีหนึ่งพอดี นี่ก็คือหยอดเก็บไว้แต่ไปเสียภาษีอาจจะไม่ไม่พอหรอกตังค์อย่างนี้แต่นี่คือทุบมาเสริมเฉยๆว่าหยอดเก็บไว้เป็นเงินเก็บไปด้วยภาษีก็จะเอาเงินส่วนตัวต่างหากไปเสียอีกต่างหาก อันนี้ก็ถือว่ามาทุบนับดูว่าจะได้เท่าไหร่ดู โอ้กระจายไปหมดเลยเฮ้ยเหรียญสองบาทก็มี
ก็มีนะ
นี่เห็นไหมเดี๋ยวเรามานับกันดูว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่โดยรวมประมาณนี้เลยไม่มีแบงค์ร้อยเหรอ
ไม่มี
มีแต่เหรียญห้าสิบสตางค์ จะถึงพันไหมเนี่ยตัว คิดว่าถึงไหม
ไม่รู้
อ่ะทุกคนที่ดูคลิปอยู่คิดว่าเงินในกองนี้ทั้งหมดนี่ถึงพันไหมหรือจะได้ประมาณกี่บาทจะได้ประมาณเท่าไหร่ฝากคอมเมนต์บอกด้วยแล้วเรามาลุ้นกันว่าจะได้เท่าไหร่โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มนับกันเลยแล้วมาลุ้นกันว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่ เรียบร้อยครับผมโดยรวมก็เป็นประมาณนี้ตัวลองนับดูดีว่าได้ทั้งหมดเท่าไหร่นี่อันนี้แยกเป็นถุงเป็นถุงไว้นะก็จะมีถุงห้าร้อยถุงร้อยหนึ่ง นี่ ประมาณนี้เลย ตัวนี้จะเหลือนะเหลือเศษอยู่ประมาณสามสิบสองบาทแล้วก็พวกเศษเหรียญสตางค์อันนี้คือหยอดเล่นๆไว้ ไม่ได้นับรวมจะนับแต่ส่วนที่เป็นแบบที่มันครบอ่ะ ที่มันไม่เศษอ่ะ เท่าไหร่แล้วนี่
สาม
ฮะสามพันเหรอ ถึงเหรอ
สามพันสี่ร้อยบาท
สามพันสี่ร้อยกับอีกสามสิบสองโอ้เกินค่าแล้วผมนี่
สามสิบสอง
ยอดเงินเก็บทั้งหมดหนึ่งปี <laughs> หนึ่งปีได้แค่นี้หมดตัว นะ ปีนี้ต้องหยอดเยอะกว่าเดิม